Food the Fast เมนูดีนาทีเดียว กับเมนูกุ้งแม่น้ำทอดซอสมันกุ้งน้ำปลาสูตรเด็ดประจำตระกูลบ้านผม ได้กินแล้วจะ love เลย ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วนำกุ้งแม่น้ำลงไปทอดครับ ใส่เกลือลงไป การใส่เกลือลงไปในน้ำมันที่ทอดกุ้งนี่นะครับทำให้กุ้งเนี่ยมีสีที่สวยงามขึ้นฮะ พอกุ้งเริ่มสุกเนี่ยเขาจะเริ่มคลายมันออกมาเป็นเล็กน้อย ทอดประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตักน้ำมันที่เราใช้ทอดกุ้งออกเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราลง3เกลือ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ น้ำปลาแท้ตราหอยนางรมสูตร Selected เหยาะจิ้มคลุก เมนูไหนก็อร่อย จากนั้นเราใส่มันกุ้ง ใส่น้ำตาลปี๊บ คนไฟเบานะครับ ให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับ แค่นี้นะครับ ก็พร้อมราดบนตัวกุ้งแล้วครับผม และนี่ก็คือกุ้งแม่น้ำทอดซอสมันกุ้งน้ำปลา ที่คัดพิเศษเพื่อคนพิเศษ อร่อยตั้งแต่คำแรกที่เข้าปากเลยครับ